คุณจะได้รู้ว่า DSR มันมีอยู่จริง มหาเทพยูจีน เอส พี ไม่ออกเลยเหรอ P ไม่ออกเลยสิบซอง เฮ้ย สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mewtation นะครับ และนี่คือช่วงวันนี้คุณเกลือแล้วหรือยังนั่นเองนะครับ สำหรับวันนี้นะครับสิ่งที่เราจะนำมาเกลือกัน นั่นก็คือ Vanguard Overdress วี ซี พี ศูนย์ หนึ่ง ถึง สอง กล่องหรือว่าให้พูดเต็มๆนี่ก็คือ สี่สิบ ซองเลยด้วยกันนะครับ ซึ่ง วี ซี พี ศูนย์ หนึ่ง เนี่ยมันจะเป็นซองสุ่มเท่านั้นนะครับ ก็จะมีโอกาสได้การ์ด เอส พี ได้อะไรมากมายเลยนะ ที่สำคัญครับ สิ่งที่เราอยากได้นั่นคือการ์ดระดับ DSR ที่เป็น Trick Star นั่นเองแล้วเดี๋ยวไปดูกันว่าผมจะสุ่มได้หรือเปล่าจาก สี่สิบ ซองนี้นะครับหนึ่งกล่องนะครับ จะมีเป็นตัวการ์ด เอส พี Pack มาให้อย่างนี้เนาะ ใครอยากดูเต็มๆว่าเฮ้ยหนึ่งกล่องมันจะเปิดได้มีโอกาสเปิดได้อะไรบ้าง rate เป็นยังไง มันน่าประทับใจต้องเปิดกี่กล่องถึงจะครบนะครับ ย้อนกลับไปดูคลิปรีวิวเนาะ คลิปนั้นจะพูดไว้อย่างค่อนข้างละเอียดนะครับ ว่าเอ้ยหนึ่งกล่องจะได้อะไรยังไง รุ่น DSR รู้สึกว่ามันจะมีจำกัดไม่รู้กี่สิบใบอะที่สี่สิบหรือหกสิบใบไม่รู้อะ แต่ว่าจะได้ไหมก่อน แต่ว่าจะได้ไหมก่อนนะครับ อ่ะ ขอข้ามเอาเปิดอันสุดท้ายแล้วกันนะ เพราะมันอยู่สุดท้ายใช่ไหม ได้อันแรกเลย มหาเทพยูจีน ได้อะไร หนึ่ง สอง ครับ อือหือ บาโลแมกเนสนะครับ ที่จริงได้ over trigger ที่เป็น เอส พี ก็ดีนะ ผมเห็นเขาขายกันแบบใบละหลายร้อยมากเลย เออ <laughs> ไร้ลายใหม่สามใบติดเลยเว้ย ออฟฟิศนะครับ ปึ๊บ ปึ๊บ ใบท้ายอ้าวโหซอก้า <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวนะ มหาเทพยูจีน บาโลแมกเนส ไร้ลายใหม่สามใบติด ไร้ลายมันติดกันอย่างนี้เหรอ สี่ใบนะ ถ้าอีกใบหนึ่งนี่ต้องเป็นเฮกซาออฟละนะ ถ้าเกิดมาทรงนี้นะครับ อีกใบหนึ่งนี่ต้องเฮกซาออฟละ นะ ถ้าเกิดพี่จะมาอย่างนี้แล้วก็ อ๋อ ไปเอาเดนนะครับ ไม่ใช่ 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 ตกใจ มา X มาเฮกซาออฟนี่แบบ โอ้ ไม่ได้เปิดแบบคุณเกลียวมานานมากนะครับ คลิปนี้ เฮ้ยปึ๊บ โอ้ ได้เป็น Triple R เป็นอีเดนนะครับ อ่ะ พอต่อปึ๊บ มา เฮ้ย นี่โอ้โห เฮกซาออฟนะครับ ไร้รายใหม่นี่เราครบแล้ว อาจจะมีโอกาสออกนะ แต่ว่า เอส พี ไปไหนแล้วเฮ้ย <laughs> เออ บาโลแมกเนตอีกแล้ว อีกใบหนึ่งแล้ว เฮ้ย เฮ้ย อะไรอ่ะ โอ้ เป็นโอเวอร์เดส ก็ต้องเป็นไงไงวารีน่านะครับ เอส พี ไม่ออกเลยเหรอ แหม ไม่ใช่ เอส พี เฮ้ย เอส พี ไม่ออกเลย สิบซอง ใช่ไหม เปิด ไม่มี เอส พี ไม่ออกเหรอ มอจูรี่ และ เอส พี ไปไหน ว่า หรือว่า DSR พี จี นะครับ อารุกซ์ และ ออฟฟิศอีกแล้ว เฮ้ย เอส พี เหรอ เฮ้ย เออคาทิส เทนเดอร์สตีลและ โอ้โห เอส พี ใบแรกนะครับ เป็นโบบไมนะครับ ใบนี้ก็เป็นใบที่ดีของบราวเกตนะครับผม เป็นตัวที่เออถ้าจำไม่ผิดมันจะใช้ได้ยาวๆนะ คนมีสิ่งที่ต้องการ แต่ว่าอยากได้สีเหลืองไง สีเหลือง เอส พี อ่ะ ขอได้ไหมอ่ะ อะไรอ่ะ โอ้โห พูดปุ๊บก็มาปั๊บนะครับ กับ Forsus นะครับ เป็นตัว เอส พี สีเหลืองที่ยอดเยี่ยมมากๆในช่วงนี้นะครับ สีเหลือง เอส พี อ่ะ ขอได้ไหมอ่ะไปไม่ห้าซองสี่ซองนี่หว่า เปิดไปแล้วหนึ่งอัน เฮ้ย เฮ้ย เหมือนจะเป็น เอส พี ใช่ไหม โอ้โห เอส พี เป็น Over Trigger สีเทานะครับผม โอ้โห ได้ เอส พี เป็น Over ราคาก็เอาเรื่องอยู่ วันแรกๆดี Over โห มาเห็นราคานี่ สี่ร้อย ห้าร้อย นะครับ ตอนนี้วันที่ลงคลิปไปก็น่าจะลงแล้วล่ะนะ คิดว่าน่าจะลงแล้วล่ะ แต่ไม่เป็นไรครับ Over Trigger ได้มาดีเหมือนกัน เพราะว่ามันของใช้ยาวๆนะครับ ยังไงก็มีคนต้องการแน่นอน เอส พี ใบเปล่า เฮ้ย เหมือนจะใช่ โอ้โห ได้เป็นมังกรกระดูกน้ำตาทมิฬนะครับ เป็นตัวไร้ลายของซอก้านั่นเองนะ นี่ได้นะครับ เอส พี มั่นใจว่า DSR มันจะแทนเรทอะไรนะครับ แต่ว่าเราก็จะลุ้นกันต่อไปนะ ฟอสและ Over Trigger นะครับ ของสีน้ำเงิน อ่ะ แต่ไม่ได้ได้ Over ไม่ซ้ำก็ก็โอเคนะครับ เพราะว่า Over นี่จำไม่ผิดเรทออกกล่องละใบเองนะครับ ใบสุดท้ายของเราของกล่องนี้ซองที่ยี่สิบเป็น Hexa Off นะครับผมก็กล่องแรกผ่านไปครับ เราไปต่อที่กล่องที่สองกันดีกว่า มากล่องที่สองนะครับ เมื่อกี้เนี่ยมันอาจจะ DSR มันอาจจะมาอยู่กล่องนี้ก็ได้นะครับ มันไม่ได้สับแล้วมันออกแปลกๆนะดูกันเลย คุณจะได้รู้ว่า DSR มันมีอยู่จริง เอส พี ใบแรกนะครับ โอ้ย เอส พี ออกใบแรกเลยอ่าไม่ใช่นะครับอืมมาจูรี่และ เอส พี เอส พี สองใบแล้ว ก็อาจจะเหลืออีกสองใบหรือเปล่านะครับ มา เพนเคิลโอ้ เป็น เอส พี นะครับ พูดพายแห่งเพลงไว้อะไรนะครับ ก็เป็น เอส พี ของตัวเป็น Trigger Unit นะครับ ที่เป็น Heal Trigger นั่นเองนะ แต่ เอส พี ออกสามใบแล้วนะ ใบที่สี่แล้วปะเนี่ย เวลีน่า อารุกส์และเป็น ออฟฟิศนะครับผม ถ้า เอส พี ออกหมดมันมันจะไม่มีอะไรลุ้นแล้วหรือเปล่าเนี่ย เราไม่รู้ด้วยว่า DSR นี่มันจะอะไรยังไงนะครับ เฮ้ยเฮน่าและอืมเป็นลูชนะครับผมสายปึ๊บดราก้อนเพนคิลเลอร์และเป็นออลเดนนะครับผมออลเดนเนี่ยผมอยากได้ เอส พี มากเลยมันไม่ออกมาได้ <laughs> มันไม่ออกสักทีหนึ่งนะเมื่อกี้ที่ได้เปิดไปนี่นอกจาก เอส พี ไอ้ตัวนั้นนี่ไม่ได้ตัวอื่นไม่ได้เลยนะ คาริสดราก้อนอูบไมและโอ้โห เอส พี นะครับ Cardinal Fang โฟวีนะครับนี่เห็นว่า เอส พี มันจะเป็นแบบว่าปั๊มนูนด้วยนะอ่าเป็นปั๊มนูนนะครับอ่ะทีนี้แหละเหมือนจะเป็นรางบอกว่าหลังจากนี้ <laughs> ไม่มีแล้วอ่าหมดกันหมดกันไม่อะ DSR ผมยังเชื่อมั่นใน DSR ของผมอยู่นะผมยังเชื่อมั่นใน DSR ของผมเฮ้ยอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่โอ้โหเห็นสีแดงๆส้มๆโอ้โหตกใจมันจะมีแบบหลบๆซ่อนๆที่เปิดได้ไหม ทีไม่มีเนาะนี่ผมอุตส่าห์ตั้งใจมาเล่นแวนการ์ดอย่างจริงจังกลับมาอย่างจริงจังมันก็ไม่มีอีกแล้วอ่ะ เอส พี ไม่ต้องหวังแล้วหวัง DSR ดีกว่า DSR DSR อ้าว DSR ไม่ไม่แบบไม่ช้ำไม่เป็นรอยโอ้โหโอเวอร์สีแดงนะครับเฮ้ยแต่ว่าตั้งแต่เปิดมาเนี่ยโอเวอร์ไม่ซ้ำเลยอะเนี่ยถ้าไม่นับใบ เอส พี อะนะ <laughs> นะครับบอดาออเดอร์มาโจรี่และโอ้โหมหาเทพยูจีนสองซองสุดท้ายครับอ่าไม่มีซองสุดท้ายเช่นฟอร์ซัสและใบสุดท้ายจะเป็นโอ้ยสอบโอ้ยปวดใจเกลือ <laughs> โอ้โหกล่องนี้ DSR ไม่ออกนะครับเครียดเลยเครียดเลยพันแปดเครียดเลยอืมเอาเป็นว่าจบคลิปครับวันนี้เกลือไปแหละบ๊ายบาย